ส่งการบ้านนะคะ
ได้ค่ะ
โยธกาลูเซนแบกค่ะก็ส่งการบ้านเรื่อง กสิกรรมการทำกสิกรรม ไร้สารพิษนะคะก็ได้กลับมาบ้านนะคะหกอาทิตย์ก็ได้ไปภูผาด้วยเนาะแล้วก็มาบ้านก็มาทำ แบบก็น้องชายน้องสาวก็เริ่มต้นทำแล้วแต่เราก็มาทำอย่างที่เราไปเรียนมาจากภูผานะคะ ก็ มันเป็นอะไรที่ดีมากนะคะเพราะว่าไม่เคยมาทำจริงๆจังๆสักทีเนาะพอมาครั้งนี้เรารู้สึกว่า ถึงแดดจะร้อนนะคะถึงเหงื่อจะออกถึงจะเหนื่อยนะคะแต่รู้สึกว่า ที่เราเคยเรียนกับพ่อแม่มา <laughs> เราได้มาใช้ตอนนี้ที่จริงๆนะคะแต่ก่อนก็เขาเรียกอะไรเราทำแต่ไม่ได้มีความสุขมากแต่พอมาถึงวันนี้นะคะก็อย่างที่พ่อครูหรือท่านอาจารย์หมอเขียวพูดจริงๆนะคะว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกนะคะที่เราปลูกอยู่ปลูกกินเองหรือการที่เรามาทำเองนะคะมันเป็นอะไรที่ แค่อย่างที่ <laughs> เพลงของท่านอาจารย์นั่นแหละค่ะว่าเหงื่อออกมาก <laughs> เหงื่อออกมากค่ะน้ำตาไหลน้อยเหงื่อออกน้อยน้ำตาไหลมากค่ะก็มันมีพลังค่ะแล้วก็พลังเนี่ยเต็มเลยค่ะทำได้ทั้งวันถึงแม้จะแดดออกนะคะแล้วก็มีความคิดว่าสักวันหนึ่งนะถ้าเราหมดภาระทางครอบครัวนะคะเราก็
ตาไหลน้อย
จะมาอยู่ตรงนี้แล้วแบบมันมีมองไปทางไหนมันก็มีมันมีเป็นที่เราทานได้หมดเลยนะคะหรือเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเลยที่ก็พอมีพอสมควรนะคะแต่ก็ยังทำแบบยังไม่ได้ทำเป็นขั้นไหนทั้งหมดนะคะก็ค่อยๆทำไปแต่มันก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วอย่างของน้องสาวนี่ก็ได้เยอะเลยค่ะก็มีหลายอย่างมีทางผลไม้แล้วก็ผักแล้วก็น้ำก็อุดมสมบูรณ์กว่า3 ปีที่เราไม่ได้กลับมาบ้านนะคะ แต่มาครั้งนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากค่ะแล้วก็ได้ทำจริงๆจังๆแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งหรือบั้นปลายชีวิตนะคะถ้าเรามีโอกาสเราจะได้มาทำที่นี่ก็คือพออยู่พอกินนะคะแล้วก็เป็นแรงเหนี่ยวนำหรือว่าเป็นพลังมากเลยค่ะเพราะว่าก็รู้สึกว่า เขาเรียกอะไรล่ะ <laughs> ไม่ว่าอาชีพอะไรที่เราไปหาอยู่หากินเนาะมันก็ไม่มั่นคงเหมือนกันทำกสิกรรมนะคะก็อยาก <laughs> จะบอกว่ามีความสุขมากแล้วก็เบิกบานมากถึงว่าเราจะเหนื่อยแล้วก็ดำดำมากเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอีกสัก2 เดือนมันก็หายเองอะไรเนี่ยแต่ที่สำคัญก็คือใจเราอะไรทุกข์นะคะว่าเพราะว่าเหมือนเราตั้งใจ ทำแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างที่แต่ก่อนที่เราทำด้วยความอะไรจำใจนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะก็ขอส่งการบ้านประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญนะคะ โอ้ดีจัง ได้ทำอยู่ทำกินนะคะ ค่ะ อาโยธกานะคะก็ทำกสิกรรมต่อเนื่องเนาะไม่ว่าจะอยู่ไหน กลับมาก็กลับบ้านเรารักรออยู่นะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ มีพี่น้องท่านใดเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีท่านใดเพิ่มเติมนะคะ จะไปที่อาสาครนะคะส่วนอาปุญญนุชกับ นาลีนะคะถ้าพร้อมก็เปิดกล้องได้เลยนะคะเชิญอาสาครค่ะ